สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาทำอุปกรณ์การยิงลูกรีเวทนะครับด้วยน๊อตนะครับซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยการยิงรีเวทก็ใช้พวกคีมเนี่ยนะครับ ในการยิงลูกรีเวทนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีตัวน๊อตนะครับนี่น๊อตอย่างนี้เป็นน๊อตสั้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ทำการเจาะรูนะครับ นี่เจาะรูตรงนี้นะครับ เจาะรูเนี่ยนะครับให้ทะลุข้างใต้นะครับนี่ ทะลุออกตรงนี้นะครับ แล้วก็ เราจะมาตัดน๊อตนะครับให้มันสั้นนะครับซึ่ง เราจะใส่น๊อตตัวเมียไปนะครับ ก็ให้สั้นเนี่ยให้ ลูกรีเวทเนี่ยนะครับสามารถโผล่ออกมา โผล่หางออกมาได้นะครับ ก็ตัดประมาณนี้นะครับนี่ ตัดประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเจาะรูแล้วก็ตัดน๊อตก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็เจาะรูเรียบร้อยนะครับทะลุ ข้างใต้นะครับทีนี้ เราต้องมีน๊อตตัวเมียหนึ่งตัวนะครับทีนี้วิธีการทำนะครับ ให้เราเอาลูกรีเวทเนี่ยใส่ไปในรูนี้นะครับนี่ การเจาะรูเนี่ยนะครับต้องให้ใส่ลูกรีเวทได้นะครับ แล้วก็เอาน๊อตตัวเมียเนี่ยใส่เข้าไป ครับ นี้เราจะต้องมีแหวนเล็กๆนะครับ แหวนน๊อตเนี่ยเล็กๆหนึ่งตัวนะครับ เมื่อใส่ไปอย่างนี้ประกอบอย่างนี้นะครับ ที่เราต้องมี คีมล็อกด้วยนะครับ นี่มีคีมล็อกหนึ่งตัวนะครับ เราจะเอามาจับ ลูกรีเวทนะครับนี่ เราจะจับปลายมันนะครับปลายที่มันโผล่เนี่ยนะครับเนี่ย ปลายที่มันโผล่เนี่ยนะครับ เราก็จับให้แน่นนะครับนี่ แล้วก็ล็อกให้แน่นนะครับนี่มันล็อกแล้วแน่น ครับทีนี้เราจะต้องมี ประแจสองตัวนะครับซึ่งเป็นประแจเบอร์เดียวกับตัวน๊อตนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ยิงกันนะครับว่าทำยังไงนะครับ นี่เราเจาะรูลูกรีเวทนะครับนี่รูเนี่ยต้องเจาะเนี่ยให้พอดีนะครับพอดีกับ ลูกรีเวทลูกนั้นนะครับรูนี้ต้องคับพอดีนะครับ ต่อไปเราก็เอาลูกรีเวทนะครับใส่ในรูเลยนะครับ นี่นะครับใส่เข้าไปให้แน่นเลยนะครับนี่ โอเค ต่อไปนะครับเราก็ใช้ประแจนะครับ มาล็อกน๊อตตัวข้างล่างไว้นะครับ นี่ล็อกน๊อตอย่างนี้นะครับทีนี้ เราก็ใช้ประแจอีกตัวนะครับในการขันขันเนี่ยดึงน๊อตเนี่ยขึ้นมาด้านบนนะครับนี่ แล้วขันไปเรื่อยนะครับ ใช้ประแจ อะไรก็ได้นะครับนี่ ขันมาเรื่อยนะครับ ให้เราหา คีมนะครับนี่มางัดตัวนี้ออกนะครับนี่ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ยิงลูกรีเวทด้วยน๊อตนะครับ นี่การใช้น๊อตยิงลูกรีเวทก็ทำได้เหมือนกันนะครับใช้แทนคีมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบงานประดิษฐ์นะครับหรือว่า ชอบทำเครื่องมือนะครับใช้เองนะครับก็ลองนำไปทำกันดูนะครับ อาจจะไม่เร็วเหมือนคีมยิงลูกรีเวทนะครับ แต่ก็สามารถใช้งานได้นะครับก็ มานำมาเสนอเอาไว้นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ